ครับ Koonkanoon zaza กลับมาอีกครั้งนะฮะ ก็จะมาบอกข่าวว่าทำไมต้องถ่ายวิดีโอด้วยอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า เออเราต้อง เพราะว่า โชว์นะ มันไม่ยอมรับนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูก็ได้นะ โชว์ให้ดูนะ โชว์ มันบอกว่า โชว์ไม่สามารถ record iPad สอง iPad สาม และ iPad สี่ ได้ และ iOS เก้า เครื่อง iOS เก้า ขอโทษด้วยครับ iOS เก้า device ใช้ไม่ได้นะครับ เสียงเสียงกรี๊ดนะฮะ ขอโทษด้วยครับ มีคนกรี๊ดนะฮะ อ่ะ ถ่ายไม่ได้นะฮะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ มันเราก็ต้องถ่ายแบบนี้จนไปเรื่อยๆนะฮะ งั้นขอบ งั้น ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ กดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บาย บาย